ทำ IF กินตอน 3 ทุ่มได้ไหม ไม่ได้นะคะ Intermittent fasting สิ่งที่เราคาดหวังคือน้ำหนักที่ลดลง ระบบภูมิคุ้มกันที่ดีมากขึ้น แข็งแรงมากขึ้น แต่การที่เรากินตอน 3 ทุ่มแล้วเราบอกว่า เอ้ย มันอยู่ในช่วงที่เดี๋ยวเราก็พัก 16 ชั่วโมง แต่มันจะทำให้ฮอร์โมนคุณมีปัญหาค่ะ เพราะพอเวลาที่เรากินอาหารเข้าไป อินซูลินหลั่งออกมาค่ะ พออินซูลินหลั่งออกมา growth hormone ที่ควรจะหลั่งเห็นหน้าอินซูลิน อุ๊ย หน้าตาเหมือน growth hormone เปี๊ยบเลย มันเรียกว่า insulin-like growth hormone นะคะ หน้าตามันเหมือนกัน พอหน้าตามันเหมือนกัน growth hormone ก็ไม่หลั่งค่ะ คืนนั้นคุณก็ฟาว คุณก็ไม่ได้ซ่อม คุณก็ไม่ได้หน้าเด็ก ก็ไม่ได้เยาว์วัยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ตัวแรกนะคะ นี่แค่ตัวแรกที่จะมีปัญหา และยังมีฮอร์โมนอื่น ๆ ที่จะต้องหลั่งมาอีกมากมาย ที่เขาจะมา support ร่างกายให้มันแข็งแรง และระบบภูมิคุ้มกันต่างๆ ที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ากินตอน 3 ทุ่มเนี่ย จะทำให้มีปัญหาเรื่องของระบบย่อยแน่นอนเลย เพราะว่าลำไส้ของเราไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ย่อยอาหารในตอนกลางคืน และถ้าเกิดว่ากินตอนกลางคืนดึกขนาดนั้น เช้ามาคุณก็จะตื่นไม่ไหว มันแค่เป็นการทู่ซี้เฉยๆอะค่ะว่ากิน 3 ทุ่มแล้วเดี๋ยวพักอีก 16 ชั่วโมง ที่แนะนำเลยนะคะก็คือกินให้เสร็จสักประมาณ 4 โมงค่ะ แล้วพอพัก 16 ก็จะได้กินอีกที 8 โมง พอดีกับการทำงานของต่อมหมวกไตแล้วก็ฮอร์โมนทุกๆอย่างเลยค่ะ Perfect.